สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ วันนี้มากับสายฝนโปรยปลาย เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินทำการเกษตรราคาถูกๆในพื้นที่ตำบลสะแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่โฉนด 15 ไร่ ราคาไร่ละ 120,000 บาท เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงมีโฉนด 3 ใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน โดยเนื้อที่รวม 15 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา อยู่ติดกับถนนสาธารณะหน้ากว้าง 93 เมตร ลึกลงไปท้ายแปลง 260 เมตร ถนนหน้าแปลงที่ดินเป็นถนนดินกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก เป็นที่สูงน้ำไม่ท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 215 เมตร ที่ดินของเรา จะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเข้ามา 900 เมตร ห่างจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายเข้ามา 1.2 กิโลเมตร อยู่ห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชนประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากอบต.สะแกราช 3.7 กิโลเมตร แล้วก็จะอยู่ห่างจากถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 304 เส้นปักธงชัยกบินบุรี ประมาณ 6.7 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอปักธงชัย ตลาดสดเทศบาลปักธงชัย และเทสโก้โลตัสปักธงชัย 19 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลปักธงชัย 24 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองโคราช 55 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานคร 255 กิโลเมตรครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ 120,000 บาท ค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจยิ่งขึ้น เดี๋ยวจะให้คุณภาคินพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินเชิญครับ
เดี๋ยวเรามาดูแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับคือถนนด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ เป็นถนนดินนะครับ ใช้สำหรับขนพืชผลทางการเกษตร ถนนกว้างประมาณ 5 เมตรนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นที่สวนนะครับ เป็นไร่มันสำปะหลังนะครับ แปลงที่ดินของเราจะอยู่ตรงกันข้ามกับไร่มันบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับที่จะพามาชมในวันนี้นะครับ อยู่ติดกับถนนสาธารณะนะครับบริเวณนี้นะครับตรงเข้าไปอีก93 เมตรนะครับ ที่ดินมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมด3ใบนะครับที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกัน เนื้อที่รวมทั้งหมดนะครับ15 ไร่นะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับด้านนี้จะเป็นแนวเขตที่ดินทางด้านทิศใต้นะครับตรงเข้าไปอีก260 เมตรนะครับ ที่ดินจะมีลักษณะสโลปจากด้านหน้าลงไปยังด้านท้ายนะครับ พื้นที่บริเวณนี้เหมาะสำหรับทำสวนนะครับ บริเวณตรงกลางไปยังท้ายแปลงนะครับก็จะเป็นที่นานะครับ เป็นนาน้ำฝนนะครับ ดินจะมีลักษณะเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล215 เมตรนะครับเป็นที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วม ตรงเข้าไปก็จะเป็นที่สวนและที่นาของชาวบ้านนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่ดินของเรานะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับเนื่องจากวันที่เราถ่ายทำในวันนี้นะครับ ฝนกำลังตกนะครับฝนกำลังปลอยนะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นไร่มันนะครับ จะสโลปลงมายังแปลงที่ดินของเรา สามารถมาทำไร่นาสวนผสมได้นะครับมาทำเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้ มาปลูกป่าก็ได้นะครับบริเวณนี้นะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ เนื่องจากต้องการขายนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์นะครับขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด15 ไร่นะครับ ขายในราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมแนวเขตทางด้านทิศเหนือนะครับ เป็นถนนดินนะครับใช้สำหรับ ขนพืชผลทางการเกษตรนะครับ เดินทางเข้ามาทำไร่ทำนาบริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นแปลงนานะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงที่ดินของเรา แนวเขตที่ดินของเราทางด้านทิศเหนือจะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ติดกับแปลงนาบริเวณนี้นะครับ ตรงเข้าไปนะครับ อีก260 เมตรนะครับ สามารถทำได้ทั้งสวนและนาเลยนะครับบริเวณนี้ พื้นที่บริเวณนี้สามารถเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับเป็นน้ำจืด ห่างจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาเพียง900 เมตรนะครับ จะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับ เป็นทางหลวงชนบทหมายเลข3002นะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านมา2 กิโลเมตรนะครับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายห่างจากนี้ไป 1.2 กิโลเมตรนะครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอปักธงชัยนะครับ ตลาดสดเทศบาลปักธงชัย เทสโก้โลตัสปักธงชัยนะครับอยู่ห่างจากนี้ไป19 กิโลเมตรนะครับ ถนนสี่เลนนะครับถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับหมายเลข24อยู่ห่างจากแปลงที่ดินของเราไป9 กิโลเมตร ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้ทีมงานของเรานะครับช่วยขายบ้านช่วยขายที่ดินนะครับ สามารถส่งโฉนดเข้ามาทาง ID Line นะครับและเบอร์มือถือนะครับ ส่งเข้ามาตามเบอร์มือถือได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ